เปิดตัวครั้งแรก รถสปอร์ตไฟฟ้าหรูค่าย MG Techhub พาไปชมบูธ MG ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม ครั้งนี้ถือว่า MG เล่นใหญ่มาก นำสองรถยนต์ไฟฟ้าหรู MG Cyberster และ ไอ เอ็ม แอล เอส ซิกซ์ มาโชว์เป็นครั้งแรก เริ่มกันที่ MG Cyberster เป็นรถไฟฟ้าหรูเปิดประทุน สอง ที่นั่ง มาพร้อมกับดีไซน์ประตูปีกนกแบบปุ่มสัมผัส ภายในมีหน้าจอ แอล อี ดี ถึง สาม จอ พวงมาลัยไฟฟ้าแบบมัลติฟังก์ชัน และเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยต่างๆ ที่อัดมาเต็ม ในรุ่นท็อปสุดอย่าง All Wheel Drive ห้าสองศูนย์ เป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ มอเตอร์ สี่ร้อย กิโลวัตต์ มีแรงม้ามากถึง ห้าร้อยยี่สิบ แรงม้า แรงบิดมากถึง เจ็ดร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึง ร้อย ได้ใน สามจุดสอง วินาที จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาด เจ็ดสิบเจ็ด กิโลวัตต์ อีกรุ่นคือ ไอ เอ็ม แอล เอส ซิกซ์ รถคูเป้ เอส ยู วี สุดหรู ที่มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าแบบซิลิคอนคาร์ไบด์รองรับระบบ fast charge หากชาร์จ สิบห้า นาทีสามารถวิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตร สามารถชาร์จได้สูงสุด สามร้อยเก้าสิบหก กิโลวัตต์ ภายในตัวรถจะมีแผงหน้าปัดขนาดยาวถึง ยี่สิบหกจุดสาม นิ้ว ครอบคลุมทั้งแผงควบคุม และหน้าจอ Infotainment มีระบบช่วยเหลือการขับขี่ และมีระบบขับขี่อัตโนมัติ แต่อันนี้นะครับยังรองรับแค่ในจีนเท่านั้นนะ ในรุ่นท็อปสุดนะครับ เป็นรุ่นที่ขับเคลื่อน สี่ ล้อ มีพละกำลังสูงสุดถึง เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด แปดร้อย นิวตันเมตร อัตราเร่งเนี่ยศูนย์ถึงร้อยเพียง สามจุดห้า วินาทีเท่านั้น จับคู่กับแบต หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ครับ วิ่งได้ไกล เจ็ดร้อยสอง กิโลเมตรต่อการชาร์จ ส่วนราคาเนี่ยลองดูตามนี้ได้เลยครับ